โจผี จอมวางแผน โจผีเป็นบุตรชายคนโตของนางเปียนซีกับโจโฉ แต่จริงๆ แล้วเขาเป็นบุตรชายลำดับสองของโจโฉ รองจากโจงั่ง ซึ่งเป็นพี่น้องต่างมารดา หลังจากโจงั่งเสียชีวิตในศึกกับเตียวซิ่ว ตำแหน่งทายาทลำดับหนึ่งจึงว่างลง โจผีไม่ได้มีชื่อเสียงด้านกวีหรือการศึกเหมือนน้องชาย วัยเด็กเขาไม่ค่อยใส่ใจการศึกษา แต่กลับเข้าหาขุนนาง และสร้างเครือข่ายทางการเมือง ตรงกันข้าม โจเจียง ทุ่มเทให้การทหาร ส่วนโจสิทธิ์มีพรสวรรค์ทางกวีนิพนธ์ เมื่อโจโฉชราลงและพิจารณาผู้สืบทอด ขุนนางส่วนใหญ่เอนเอียงไปทางโจผี เพราะบุคลิกสุขุม วางตัวเป็นกลางและไม่สร้างปัญหา ในขณะที่โจสิทธิ์แม้จะมีพรสวรรค์ แต่พลาดเพราะความประมาท เช่น การเมาเหล้าอาละวาด ส่วนโจเจียงก็สนใจเพียงการทหาร ไม่ถนัดงานการเมือง ท้ายที่สุด โจโฉจึงตัดสินใจแต่งตั้งโจผีเป็นทายาทสืบตำแหน่ง และการที่โจผีเลือกสร้างสายสัมพันธ์กับเหล่าขุนนางตั้งแต่วัยหนุ่ม ก็อาจนับได้ว่าเป็นแผนการสู่บัลลังก์ที่เขาวางไว้ล่วงหน้า